ครับ
ครับ
นี้มีของมา
ของมาลดราคา
ลดราคา
ของมาลดราคา
แล้วราคาถึงเท่าไหร่
จากวันนี้ถึงปีใหม่นะครับ
ถึง ปีใหม่เลยครับ
อ่ารถแบบกระหน่ำน้ำเซ็งเลยอ่ะ
อ่า
ลดแบบกระหน่ำด้ำเซ็งเลยครับ มีอะไรบ้าง
ซิงมากเลย
เจ๋งมากเลย
มีของ KJ Work ก็เป็น
ซีแซด
CZ มันมีมันมี
อ่า
Shadow One Shadow Two ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ Shadow 2
ไอ้ Shadow One
ไหน
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
อันนี้พี่เต้ยจับอ่ะ Shadow One
เออ นี่นี่ Shadow 2
แล้วราคาไอ้ซอยหนุ่ม
สีพิเศษนะ เป็นสีเทานะ
ไม่ราคาไม่ได้ตกหลัก
สีพิเศษ
สีเทา
ตอนแรกตัวนี้มันโปรอยู่เท่าไหร่นะเจ็ดพันท้วนถูกไหมก็ว่าถูกอะนะก็ว่าถูกแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่โปรโมชั่นของเราคือ
หกพันห้าร้อยบาท
หกพันห้าร้อยบาท
จนถึงอะไร
ปีใหม่
จากราคาเจ็ดพันนะ
จากเจ็ดพันครับ
ถึงถึงปีปีนี้มันปีอะไร
ปีเก่า
สามสิบเอ็ดไงธันวาไง หมดแล้วหมดเลย
โอเค
อ่าอันนี้ CZ
แล้วตัวนี้อ่ะ
อ่ะ สวยบอกเลย
อันนี้ Shadow One Shadow One ไง
อ่ะแต่ละวันไง
ใช่ไง
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้ววันเออ
แล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบเลย
เออ
ก็พูดราคาด้วย
ก็มันบอกไง
อ๋อ
ราคาเท่าไหร่
จากราคาเท่าไหร่อะพี่
เออ
อ่าหกพันมั้งตัวเนี้ยเหลือห้าพันเก้านี่แหละ
หกพันนะเหลือห้าพันเก้านะ
อ่า ลดไปเลย
เหลือหกห้าพันห้า
โว้ย
อ่าลดไปเลยลดกระหน่ำน้ำเก
เหลือห้าพันห้า
เหลือห้าพันห้าเออเดี๋ยวห้าพันห้า
งเลย
เหลือห้าพันห้า
แป๊บเดียวนะบอกด้วย
เดี๋ยวนะ
อ่ามีให้หนึ่งแม็กนะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงให้ดูนะ
แม็กเดียว
ทั้งสามรุ่น
ทดสอบ
อ่ะ
เลย
นะเดี๋ยว
แล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
นี่จะแบบวัน
อันนี้ Shadow อะไรวะ
สีดำ
Shadow One เหมือนกันแต่เป็นด้ามอะไร
ใช่
CNC
CNC
อ่า
แล้วก็ท่อเป็นอลูมิเนียม
ใช่ ท่อข้างหน้านี่นะ ด้านหน้าจะเป็นอลูมิเนียม
อะไรไอ้หลุยมันหนีไปไหนอะ
อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะ
อ่า
ราคาอยู่เท่าไหร่
จากเจ็ดพันเหลือหก
จากเจ็ดพัน
พันห้าไง
เหลือหกพันห้า
รีบๆมาซื้อกันนะ
เท่ากับ Shadow 2 นะ
รีบๆมาซื้อกันนะ
ได้หมดแล้วหมดเลย
อ่า
หมดแล้วหมดเลย
นะ
รีบๆมาซื้อนะ
นะ
หมดแล้วหมดเลย
ราคานี้แบบสุดยอด
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบลองยิงให้ดูด้วย อาจจะได้รู้ว่า ว่ามันดียังไง CZ เนี่ย
นี่เหรอ
จริงตัวเดียวพี่
ลองแม็กสามตัวเลยปะอ่าเตรียมตามไปเกม
ปึ๊บ เอาตรงไหน
เอาแล้วแต่พี่เลยพี่อยากไปไหนก็ไปอยากไปไหนก็ไป
เอาตรงนี้ก็ได้อะ
ไป
นี่ตรงนี้มีท่อ
เฮ้ยวัดความแรงไว้ดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าที่ไหน
นี่อยู่นี่อ่าเครื่องวัดอยู่นี่
ใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เก็บไว้นะ
ไป
อ่าเดี๋ยววัดความแรงก่อน
ตามไปกล้องตามไป
วัดความแรงก่อนสามสามสาม
เลขสวย สามร้อยสามสิบสามเหรอ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามายิงให้ดู
ลองยิงให้ดู
ถ่ายหน้าพี่เต้ยไว้เออ เฮ้ยนี่มันตัวฟิกกล้องนะเดี๋ยวนะ แม่นป่ะ
โอ้
ปืนอะแม่นแต่พี่เต้ยไม่แม่น
ตัวนี้ตัวนี้ลองวัดไหมพี่
วัดวัดทุกวัน
วัด
วัด
วัดทุกวัน
วัด วัดระฆัง โดนมือมึงนะ
สามร้อยสามสิบเอ็ด
ไปของกูต้องสามสามสาม
เออห่างกันนิดเดียวเนี่ยเอาไปด้วยอีกตัวหนึง
เบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดฮะ
ไป
ไป
ไป ไปแล้ว
เอาสิ
เอามึงบอกว่ากูไป
เอาไปยิง
เอาไปยิง
เดี๋ยวแก๊ปเปลี่ยน
อ่าอันนี้ตัว Shadow One ตัวถูกสุดถูกไหม ตัว5,500เป็นไง อาจจะแรงกว่าก็ได้นะ
สามหนึ่งหนึ่ง
อ่าโอเคอยู่
ไล่ไล่ๆกันแหละ
สามร้อยกว่าแล้วแหละ
อืมไล่ไล่ๆกันไล่ไล่ๆกัน
โอเค
โอเค
สนใจก็มาที่
ห้างเมกาสะพานเหล็กชั้นสอง
นะครับร้านค้าบีบีกัน
ร้านฟ้าบีบีกันนะนี่นะ ดูป้ายนะ ร้านฟ้าบีบีกัน
อุปกรณ์ครบ
ชั้นสอง
ทุกอย่าง
ใช่มึงจะเดินตามกูทำไม
ไม่เห็นเข้าใจเลย
โอเคครับลงช่องทางติดต่อให้ครับผมมาคลิปนี้ไปก่อน
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย